สวัสดีครับ ผมทิมมี่ Porramet นะครับ อ่า ณ เวลานี้ผมก็จะมาเรื่อง อ่า Bitcoin นะครับ อ่ะ ราคาปัจจุบันเนาะ ราคา Bitcoin ตอนนี้ก็ทะลุล้านขึ้นไปแล้วนะครับ หนึ่งล้านห้า หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทแล้วนะครับ ซึ่ง อ่า ปัญหา ในปัจจุบันก็คือตอนนี้เว็บเทรด มีจำนวน demand เข้าไปสูงมาก อย่างเช่นเว็บ Bitkub นะครับ เว็บ Bitkub ตอนนี้ก็บางช่วงเวลาก็จะเข้าล็อกอินเข้าไปไม่ได้แล้ว อ่ะ อย่างตอนนี้เข้าได้ก่อนหน้านี้ผมเข้าไม่ได้ครับ อ่ะ ซึ่งปกติอ่ะ เราก็จะเทรดซื้อ Bitcoin กันในเว็บนี้ใช่ไหมครับ หรือเว็บอื่นเป็น Exchange อื่นก็ได้ แต่เรามีทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งครับ ก็คือการซื้อแบบ peer to peer ครับ ซึ่งเป็นการซื้อกับเจ้าของ Bitcoin นั้นๆเลยครับ อ่า ก่อนอื่นก็คือเว็บไอ้ Bitkub เนี่ยครับ มันก็เหมือนกับเป็น Exchange แลกเปลี่ยนก็คือเหมือนเป็นตลาดซื้อขาย ซึ่งทุกคนก็จะรวมกันอยู่ในนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัว อ่า เว็บที่ผมจะบอกก็คือเว็บ Hodlhodl นะครับ อ่ะ เว็บ Hodlhodl เนี้ยครับ ก็ มันจะเป็นเหมือน ก็เป็นเหมือนตลาดซื้อขายครับ แต่ว่าเราสามารถติดต่อซื้อขายได้กับเจ้าของโดยตรง เจ้าของ Bitcoin โดยตรง ซึ่ง อ่า วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการซื้อขายนะครับ อ่า ซึ่งบางคนก็อาจจะ ยังไม่เคยลองใช้ก็ลองใช้ดูครับ ก่อนที่เราซื้อขายเราก็ต้องไปสมัครสมาชิกนะครับ ซึ่ง อ่า เราจะสมัครมาผ่านใช้อีเมลอะไรพวกนี้ตามปกติครับ อืม เวลาเราจะซื้อ Bitcoin นะครับ เราก็จะมาดูราคาเรทของที่จะให้ก็แต่ละคนที่จะเสนอขายมานะครับ อย่างคนเนี้ยก็จะขายที่ อ่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นใช่ไหมครับ แต่ราคาซื้อขายขั้นต่ำเขา สองหมื่นห้าพัน โดยที่เขาจะรับเงินก็คือเป็น Any National Bank นะครับ ก็คือแบงก์จากทั่วโลก ซึ่งอันเนี้ยเวลาจะซื้อมันจะต้องกรอก อ่า พวก สวิฟ เหมือนโอนเงินต่างประเทศนะครับ อ่า ก็จะมีหลายคนที่เสนอซื้อเสนอขาย อ่า เราจะมาตั้งขายตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าสมมติเราจะขายเราก็ตั้งขาย แต่เนี้ยผมจะมาสาธิตวิธีการซื้อนะครับ อ่า อย่างเช่นผมเลือกคุณ ยัตตี้นะครับ ซึ่งเขา รองรับแบงก์กสิกรนะครับ อ่า ผมจะรอซื้อสัก หนึ่งพัน บาทนะครับ เขาเสนอที่ หนึ่งพัน บาท ผมก็ใส่ไป หนึ่งพัน บาท ราคาต่ำสุดที่จะถูกโอน ลอง หนึ่งพันห้าร้อย สิบางที เว็บขั้นต่ำอาจจะอยู่ที่ หนึ่งแสนซาโตชิขึ้นไปนะครับ มันก็จะมีเงื่อนไขของเว็บด้วย อ่ะ เมื่อเราใส่ราคาเสร็จเราก็จะได้เหรียญจำนวนที่ได้รับนะครับ ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ซาโตชินะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีอ่า จำนวนที่ถูกโอนอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเว็บนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ต้องอาศัยความเชื่อใจ คือเขาไม่สามารถโกงเราได้ เราไม่ เราก็โกงเขาไม่ได้เหมือนกันครับ อ่า ต่อมา เราก็ใส่ที่อยู่ปลายทางก็คือ อ่า Bitcoin address ของเรานะครับ เราก็ไปหา Bitcoin address Bitcoin address เลือกวิธีการชำระเงินผมจะเลือกเป็นชำระโดยธนาคารกสิกรนะครับ อ่า ทีนี้เรากดสร้างสัญญาครับ อืม อันนี้คือสร้างสัญญาสำเร็จแล้วครับ ก็มันถูกส่งไปให้ผู้ขายแล้วผู้ขายก็จะรอตอบมานะครับ ซึ่ง การสร้างสัญญาถ้าเป็นครั้งแรกนะครับ มันจะให้ใส่รหัสพินนะครับของเรา ซึ่งเราต้องตั้งพินของเราเอง ครั้งแรกเวลาสมัครบัญชีเราซื้อขายครั้งแรกคือต้องตั้งพินนะครับ คือการทำงานของระบบนี้ก็คือ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง การทำงานของ อ่า ไอ peer to peer นะครับของ Hodl Hodl ก็คือ อ่า ก็คือเรา ก็คือเรา อ่า จะซื้อ Bitcoin ใช่ไหมครับ เราก็ต้องมีเงินหนึ่งสมมติผมซื้อเมื่อกี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท คือเราต้องมีเงินก่อน หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากนั้น เราก็ทำการส่งสัญญาโดยการใส่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ โค้ดรหัสผ่าน รหัสผ่านของเรา เขาก็จะสร้างรหัสผ่านของเขา จากนั้นมันจะทำแบบ multi sig กันก็คือมันจะเป็น เหมือนเป็นการทำสัญญาระหว่าง Bitcoin ครับ มันเรียกว่า อ่า multi sig ซึ่งการทำสัญญาเนี้ย มันจะ โอเขาก็จะโอน Bitcoin ไว้บนบล็อกเชนใช่ไหมครับ เมื่อเขาโอนบล็อกเชนปุ๊บ มันจะมีรหัสอยู่สาม สาม สามฝ่ายก็คือเราใช่ไหมครับ เขาแล้วก็เว็บ Hodl Hodl เว็บเมื่อกี้เนี้ย Hodl Hodl อ่า เมื่อทำเสร็จ ก็คือสัญญามันจะมีสามฝ่าย เรา เว็บ Hodl Hodl แล้วเขาก็คือผู้ขาย อ่า เมื่อทำเสร็จปุ๊บ อ่า สัญญาเนี้ย มันก็จะส่งมาว่าผู้ขายพร้อมที่จะโอน Bitcoin ให้เราแล้ว ให้เราทำการโอนเงินไป เมื่อเราทำการโอนเงินไปเสร็จ ผู้ขาย ก็จะทำการ อ่า โอนเงินไปเสร็จใช่ไหม ผู้ขายก็ทำการว่าได้รับเงินแล้ว เมื่อรับเงินแล้ว Hodl เมื่อเขากดปุ๊บ ได้รับเงินแล้วปุ๊บ Hodl ก็จะทำการใส่ อ่า ใส่ รหัสผ่านไอ้ sign เอ่อ multi-sig นะครับ โอนเงินมาให้ address เราอีกทีหนึ่ง ทีนี้ผมก็รอ ขายตอบกลับนะครับ อ่ะนี่ create generator โอเค ผมลืม ต้องใส่รหัส อ่ะ ขอโทษทีครับ คือมันต้องใส่ทุกครั้งนะครับ ก็คือเมื่อเราใส่เสร็จปุ๊บ มันจะถูกคำสั่งเสนอซื้อไปยังผู้ขายนะครับ แล้วก็รอผู้ขายตอบกลับมาว่า เขาพร้อมทำการโอนไหม ระหว่าง อืม เห็นไหม ผู้ขายก็กำลังจะโอน ไปในระบบ Bitcoin ขึ้นเมามันมาก ก็การซื้อการขายในนี้มันก็จะนานเป็นพิเศษนะ เพราะว่าเราติดต่อโดยตรงแล้วมันป้องกันการโกงนะครับ มันจะต้องถูกยืนยันก่อน ระหว่างที่เขาโอนเนี่ยมันก็ต้องทำการยืนยันก่อนนะครับ ว่าเป็นการ sign transaction แล้วไปอยู่บนระบบบล็อกเชนแล้ว ในระหว่างรอผมก็มี ช่องที่จะแนะนำนะครับ ก็เป็นช่องของอาจารย์ตั้มครับ ที่ผมดูอยู่ ก็เขาชื่อพิริยะ อาจารย์พิริยะ ซี ดี ซี Bitcoin Talk เนี่ยครับ เขาจะพูดถึง Bitcoin คืออะไร เป็นยังไงครับ ซึ่งผมก็ศึกษามาจากช่องนี้นะครับ ตั้งแต่แรกๆเลย อ่า อาจารย์เขาค่อนข้างพูดละเอียด <laughs>
โอเคสวัสดีครับ โอเคก็หายไปนานนะฮะประมาณสองอาทิตย์กว่าๆได้นะครับผมก็ไม่ได้มาจัดรายการไลฟ์อะไรเคลียร์โต๊ะนี่โต๊ะรกมากเลยนะฮะ นี่จริงๆวันนี้ก็พอไม่ได้จัดนานอุปกรณ์มาไม่อยู่กับที่ก็นั่ง
อ่ะ มาดู ก็คือ transaction นั้นถูกโอน ไอ้ถูกขึ้นไปอยู่บน อ่า ระบบบล็อกเชนแล้วนะครับ เราก็เพียงแค่รอให้ยืนยันหนึ่งครั้ง มันถึงเป็นการยืนยันว่าผู้ขายได้ถูกส่งเราจริง ไม่มีการ double spend หรืออะไรครับ เราจึงสามารถโอนเงินได้ ซึ่งวิธีการโอนก็จะซ่อนอยู่ใน อ่า ช่องนี้นะครับ ซึ่งเมื่อมันถึง อ่า มีการยืนยันหรือปิดบล็อกบัญชีหนึ่งครั้งแล้ว อ่า บัญชีก็จะขึ้นตรงนี้ เราก็ อ่า สามารถโอนเงินไปให้เขาได้เลย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ เพราะว่าการยืนยันยังไม่ถูกนะครับ สำหรับการยืนยันปิดบัญชีของ อ่า Bitcoin นะครับ ก็จะอยู่ที่ทุกๆบล็อกจะอยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีอะครับ ขึ้นอยู่กับค่า difficulty ของแต่ละอย่าง ซึ่งถูกกำหนดมาตั้งแต่แรกแล้วว่าจะอยู่ระหว่าง สิบ นาที มันเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะเร็ว บางครั้งก็อาจจะช้า แต่ค่าเฉลี่ยมันก็อยู่ประมาณ สิบ นาทีครับ เราก็จะเห็น transaction ของเรา อยู่บนบล็อกเชนเรียบร้อย ในหน้าของผม อ่ะ ได้ยินเสียงแล้ว นี่ครับ มันก็จะบอกเลขบัญชีของเขามาให้เราโอน แล้วก็ copy ไป โอน โอนเงินกสิกรไทย ว่าเราต้องโอนเท่าไหร่นะ ก็ไปดู หนึ่งพันห้าร้อยบาท หนึ่งพันห้าร้อยสี่จุดเจ็ดแปด หนึ่งพันห้าร้อยสี่จุดเจ็ดแปด ถูกไหม ถูก โอน ชื่อถูกต้องโอน อ่า เมื่อเราโอนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปกดว่าเราโอนแล้ว ฉันได้ชำระเงินแล้ว อ่ะ เมื่อเราโอนเงินเสร็จแล้วทีนี้ก็รอยืนยัน แล้วเงินก็จะเข้ามาสู่ที่กระเป๋าเงินของเรา ไม่ใช่เงิน Bitcoin อ่านี่ครับ เงินถูกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ครับ เงินที่เราซื้อเมื่อกี้ถูกโอนเข้ามาแล้ว ยังเป็น unconfirmation อยู่ครับ ซึ่งอีกไม่นานหรอกครับ อ่าเราก็มาดูได้ ค่าธรรมเนียม หนึ่งหมื่นแปดพัน ซาโตชิ นี่ครับ อันนี้ค่าธรรมเนียมนะ เป็นค่าธรรมเนียม ที่เราได้ ที่ออกมาให้เราค่าธรรมเนียม อ่าทีนี้เราก็รอแค่มัน confirm ซึ่งมัน confirm แน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ ก็ ผมก็ทำคลิปนี้เพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้คนที่ สนใจที่ซื้อ Bitcoin อ่าไม่อยากจะซื้อผ่าน Exchange ไม่ต้องมีการยืนยันตัวตน คือใครสามารถก็ซื้อได้ ใครที่เข้ามาก็สามารถซื้อได้ ก็แค่สมัครสมาชิกตามเขาเนาะ หรือว่าเราจะเปิดอีเมลแล้วก็ ไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ได้นะ แต่ มันก็ต้องยืนยันตัวตนอยู่ดีเวลาเราผ่านธนาคารนะครับ ถ้าเป็น สวิฟ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือโอนเงินเหมือนต่างประเทศ แต่ว่าถ้าโอนเงินธนาคารไทยก็ อืม ก็ง่ายไปอีกแบบหนึ่งครับ ก็ดูดีๆนะครับ สำหรับคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ